นี่ครับครีมไข่มุกนะครับดิวขอเปิดเลย ขออนุญาตเปิดนะครับครีมไข่มุกตัวนี้นะครับกระปุกนี้กระปุกนี้นี่ ลูกค้าดูก่อนตึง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  อุ้ยสวยคือสิหนาสดคักแท้ นี่ นี่นะนี่นะ ที่รักดูนะทำไมลูกค้าต้องใช้ครีมไข่มุก คนไหนหน้าดำหน้าเป็นฝ้าหน้าเป็นกระนะครับใช้ครีมตัวนี้นี่ลูบไปเลย นี่ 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 อันนี้คือเนื้อครีมหนึ่งเนื้อครีมมันเกลี่ยง่ายบางๆเห็นไหม ปื๊ดเลิศ เลิศบา นี่ขนาดกล้องสดได้นี่ขนาดตัวตัวจริงเป็นยังไงใครอยากได้กดหนึ่งครับครีมไข่มุกนี่ โห ที่รักพี่บอกเลยนะไม่มีใครสดกว่านี้แล้วอะ สดดู เลิศ เห็นปะ เห็นปะ มันจะนวลขึ้นแล้วถ้าสมมติที่รักดูนะถ้าพี่ใส่ฟิลเตอร์จะเป็น feel นี้เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู ใครไม่ซื้อไม่เป็นไรถ้าใส่ฟิลเตอร์จะเป็นแบบนี้ ถ้าใส่ฟิลเตอร์แบบเอ่อเลิศเลิศเลิศโอเค นี่ถ้าใส่ฟิลไม่ต้องใส่ดอกเนาะพี่น้องไม่ต้องใส่ดอกให้ซื้อบ่ซื้อกันแล้วแต่เออแล้วแต่แฟนคลับเลยเอาจากใจ ขันจริงใจจริงใจขนาดนี้กับบ่มีแล้วนะครับใครอยากได้ครีมไข่มุกนะครับนับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองวันนี้ดิวให้ราคาพิเศษนะครับปกติกระปุกละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทขายต่ำๆคือราคาสามร้อยเก้าสิบวันนี้เอาไปเลยสองร้อยกว่าบาทกดตะกร้าครับ
ได้เลยจ้ะ
กดตะกร้าครับสองร้อยกว่าบาทคนไหนอยากได้จัดเลยครับกดตะกร้าสองร้อยกว่าบาทครับครีมไข่มุกคือหนึ่งหน้ามันเนียนขึ้นนะที่รักจริง เนี่ยคือมันดูดเข้าไปผิวเลยคนไหนอยากได้จัดเลยครับ ใครอยากได้สองร้อยกว่าเอาไปเลยกดตะกร้าครับซิปกระปุก มีจะกระปุกขอบคุณครับยอมกินมาม่าค่ะพี่ดิว เพื่อที่จะได้ซื้อครีมไข่มุกมาใช้ค่ะอุ้ยรสแอน แอนเดี๋ยวพี่ออกค่าผักให้ เอาออกค่าผักให้นะครับคนไหนอยากได้จัดเลยคนไหนอยากได้กดเอาครีมเลยครับครีมไข่มุกนะครับที่รักเดี๋ยวพี่จะทาให้ดูนะทาให้ดูแบบจริงใจนะครับ ลูกค้าสังเกตนะอย่างแขนพี่ดิวเนี่ย อ่าอย่างแขนอ่าทาทาหน้าแล้วกันทาหน้าก็ได้ใครอยากได้กดตะกร้าเลยครับ ไม่บางคนบอกว่าพี่ดิวหนูอยากดูกล้องสดอะว่าหน้าสดพี่มันเป็น feel ไหน หนูอยากดูกล้องสดสดอะอ่ะ เดี๋ยวพี่ทาให้ดู เนี่ย นี่แหละกล้องสดสดจริงๆแล้วน้ำไม่อาบด้วยประเด็นอะ น้ำยังไม่อาบนะพี่อินเนี่ย
แรงมาก
ดูนะ
น้ำแล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้อยู่อาบน้ำแล้วเนี่ย
ยังไม่อาบนี่ นี่ก่อนทานะ ก่อนทานะดู ดูแหกเลยแหกตาดูเลยที่รักดูนี่ทำไมครีมตัวเนี้ยมันถึงใช้แล้วมันเลิศ เพราะว่าหนึ่งตัวเนี้ยนะครับมันเป็นนวัตกรรมจากเกาหลีเนาะพี่อิน ตัวเนี้ยใช้แล้วน่าจะ bright คือเวลาทาแล้วหน้าหน้าลูกค้าจะ bright ขึ้นหนึ่งระดับมันจะแบบดูปึงปึงอันนี้ที่รักทาไม่ต้องไปซีเรียส เดี๋ยวมันจะซึมเอง อย่างเงี้ย ว่าต้องไปซีเรียส คือไม่ต้องกลัวว่ากลัวรอยไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียสเนี่ยทาไปเลยเล่นๆเดี๋ยวมันซึมเอง เดี๋ยวมันซึมเองขอบคุณมากครับพี่อินปิดประตูห้องน้ำให้น้องหน่อยใครอยากได้กดตะกร้าครับดูนะที่รักดูก่อนอันนี้ให้ดูก่อน คือไม่ต้องไปซีเรียสว่าอุ๊ยพี่ดิวมันจะเป็นแบบ มันจะนู่นนี่นะไม่ไม่ต้องซีเรียสค่อยๆเกลี่ยไป
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมันจะกลืนไปกับผิว นี่แหละคือนวัตกรรมครีมของพี่ดิวไม่มีตัวแทนครับที่เราไม่ต้องถามหา ทาไปเลยเพราะว่าเวลามันกลืนอ่ะมันจะเนียนโคตรนี่ทาไปเห็นไหม คือมันจะอุ๊ยแก เริ่มแล้วนะ แกเริ่มแล้วนะ
เริ่มแล้วครับผม
ไม่ต้องกดเยอะไม่ต้องกดเยอะเดี๋ยวพี่รวยไม่เอาไม่ต้องกดเยอะ เอาแค่ค่ากับข้าววันนี้ขอค่าข้าวมันไก่วันนี้อยากกินข้าวมันไก่พิเศษไม่ต้องไปกดเยอะดู ดูก่อนอุ้ยใครแคปคลิปตอนยังไม่ทาครีมไข่มุกเลิศเลิศปะ นี่แหละหลายคนบอกว่าพี่ดิวใส่ฟิลเตอร์ไม่ใช่จริงๆหน้าสดพี่เฮีย จริงหน้าสดพี่พี่เฮียแต่พี่ทาครีมไข่มุกมันเลยมันเลยเนียนไง
แรง
อ่ะจริง
ก็
กดเอาเลยครับที่รักกดเอาเลยตอนนี้ขอบคุณมากครับอย่าบอกว่าอู้ เมื่อกี้เป็นไงเมื่อกี้อีกสีหนึ่งนะตอนนี้เป็นไงเริ่มแล้วเนี่ยขนาดยังไม่ได้ปัดอะไรมากมายนะที่รักเนี่ยมันจะดูดเข้าหน้าเราอัตโนมัติ มันจะดูดเข้าหน้าเราเห็นไหมอุ้ยอิน
เวอร์มาก
ห้าร้อยตะกร้าจบ
จบเลย
ดูที่รัก เนี่ยคือไม่ต้องไปแบบใช้อะไรมากนี่เห็นไหม เห็นไหม มันเห็นไหมโลดเห็นปะ จบ ทาลิปด้วยสวยๆลิปกลอสด้วย ทาลิปพี่ดิวด้วย ทาลิปด้วย พี่อินเอาดนตรีให้น้องหน่อยคนดู สามพันเก้าร้อย
ได้เลย
แสดงว่าตามมาจากพี่มนตรี ไม่หลายคนบอกว่าพี่ดิวหนูแบบหนูก็อยากให้พี่ดิวรีวิวแบบกล้องสดดู ที่รักว่ามันเนียนขึ้นปะ นี่แหละ บางคนบอกว่าพี่ดิวหนูผิวดำอ่ะมันจะลอยไม่ต้องกลัวลอยลูกเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะดูดเข้าสู่ผิวเราแล้วมันจะปรับเป็นสภาพผิวเราอ่ะหนึ่งอีกหนึ่งกระปุกนะพี่จะทาให้ดูหนึ่งกระปุก ฉันจะทาให้ดูเลยจ้ะหนึ่งกระปุก ทาให้ดูเลยหนึ่งกระปุกว่ามันจะเป็นยังไง feel ไหน มันจะเลิศหรือเปล่า บางคนแบบอุ้ยพี่ดิวหนูกลัวค่ะดูก่อนค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียส เอาหมดเลยนะ เอาหมดเลยนะ อืม มีกันแดดนะครับ เอาหมดเลยนะ อืมแต่ไม่มีใครมาทาหรอกที่รักรีวิวให้ดูไง รีวิวให้ดูไงว่าความเป็นจริงอ่ะครีมตัวนี้มันเป็นยังไง ตายละ หนึ่งกระปุกช่ำๆหนึ่งกระปุกช่ำๆไม่มีตัวแทนไม่มีแม่ทีมไม่มีแม่ขายไม่มีตาข่าย
รีวิวที่จริงใจครับผม
ขายแบบความจริงใจ ไม่ต้องกลัวค่ะลูกเอาไปเลยตัวนี้ เดี๋ยวพี่เกลี่ยใส่แขนด้วยนะมันเยอะไปมันเต็มหน้าพี่เด้อมันเมือก เกลี่ยใส่แขนด้วยนะ อุ๊ย อิน
รถเวอร์
feel เหมือนอะไรรู้ป่ะ
ครับผม
feel เหมือนเด็กเล่นแป้ง feel เหมือนเด็กเล่นแป้งดูนะครับหลายคนบอกว่าพี่ดิว หนูเห็นพี่ดิวผิวผ่องทุกวันอ๋อนี่เหรอเคล็ดลับของพี่นี่แหละ นี่แหละเคล็ดลับของพี่ แล้วเชื่อไหมที่รักเวลามันซึมอ่ะมันจะซึมเข้าผิวแบบเลิศมาก ไม่ต้องไปซีเรียสเดี๋ยวมันจะซึมเข้าหน้าเองที่รักไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปซีเรียสเลยเราทาให้ดู เราทาแบบจริงใจรีวิวที่จริงใจ เดี๋ยวให้พี่พี่แม่บ้านเอาสกามาให้ แล้วจะรีวิวที่จริงใจ
รีวิวที่จริงใจครับ
ดูไปเรื่อยๆไม่ต้องกดยังยังไม่ต้องกดยังไม่ต้องเชื่อ ยังไม่ต้องเชื่อ ยังไม่ต้องเชื่อว่ามันจะเป็นยังไงยังไม่ต้องเชื่อหนึ่งกระปุก หนึ่งเอาตรงๆนะไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย ก็รีวิวแบบตรงๆอ่ะทำไมอ่ะไม่ซื้อก็ไม่โกรธ จริง เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆคนเราอย่าตัดสินแค่ตอนทา เหมือนตอนไม่แต่งหน้าน่ะสวยปะล่ะตื่นมาไม่แต่งหน้าสวยปะล่ะ
สวยมาก
ก็ต้องก็ต้องแบบเนี่ยรอครีมมันซึมรอมัน reset มันนู่นมันเนี่ยมันเน่แน่อย่างเงี้ยเข้าใจ feel ป่ะ เออ บางคนไม่เขียนคิ้วสวยปะล่ะ
Oh my god
เออเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเอาเสื้อเอาเสื้อเอาเสื้อกล้ามมาให้น้องหน่อยพอดีน้องจะทาคอให้มันเนียนดูก่อน จะรู้ว่าครีมเป็นยังไง ไม่ตัดต่อนะครับ ขออนุญาตไม่ตัดต่อ ขออนุญาต ใครชอบดราม่า ใครที่ชอบดราม่า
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 ขออนุญาต
ขออนุญาตนะคะ
ไม่ขายให้ค่ะ
ไม่ขายให้ค่ะ
ใครที่
ใครที่
ชอบ
ชอบ
บูลลี่
บูลลี่
และใครที่ชอบดราม่า
และใครที่ชอบดราม่า
ขออนุญาต
ขออนุญาต
ไม่ขายให้ค่ะ
ขายกดตะกร้าได้เลยครับผม
ไม่ขายค่ะ
ไม่ขายให้ค่ะ
รีวิวที่จริงใจไม่หรอกแฟนคลับจะได้ไม่พี่ดิวต้องเปลี่ยนเสื้อเพราะว่าเสื้อตัวเนี้ยเวลาเดี๋ยวมันติด เข้าใจ feel ปะหรือให้มันติดไปเลยรีวิวแบบ real ๆรีวิวแบบเล่นเล่นน้ำสงกรานต์ไปเลยเลิศเลิศ รีวิวแบบเล่นน้ำสงกรานต์เลิศเลิศ ไม่ต้องตกใจลูกค้า ดูก่อน ดูก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดสินคนที่หน้าตา
ใช่
ยังไม่ถอดรูป ยังไม่ถอดร่างทองครับดูก่อน
ใช่
เอาตรงๆนะหนึ่งขนาดดิวทาเป็นกระปุกนะหนึ่งตัวเนี้ยมันจะไม่แบบว่า คือหนึ่งผิวมันจะไม่มันอ่ะพี่เอ็นเขาเรียกอะไรนะ
ไม่เหนียวเนื้อนา
ไม่เหนียวเนอะหนะ
ครับผม
อ่าไม่เหนียวเนอะหนะที่รักดู อ่า
อันนี้ใช้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับทุกคน
ใช้เล็กน้อยนะที่รักไม่ใช่ว่าไปทาเป็นกระปุกเหมือนพี่ดิวนะก็ทาให้ดูไงว่ามันซึมจริงป้า
จดและจำนะคะ
เออว่ามันตกค้างจริงป้าอะไรอย่างเงี้ยทาให้ดู สามพันแปดร้อย คนนะครับ
โอ้ my god
ไม่ทาให้ดูก่อนทาให้ดูก่อนไม่ต้องแบบเพิ่งตัดไม่ต้องตัดสินยังไม่ต้องตัดสินทาให้ดูก่อนน่ารักน่ารัก เออ เอาสิล่ะเอาสิล่ะ เอาสิล่ะเดี๋ยวทาให้ดูก่อนอุ๊ยอินเริ่มแล้วนะ ไม่รู้นะยังไม่ต้องเซอ ยังไม่ต้องเซอ ไม่ต้องเซอ อันนี้คือการเตรียมผิวนะพี่อินหนึ่งไม่ใช่รองพื้น นี่แค่ทาหมดกระปุกแล้วนะ นี่ทาหมดกระปุกนะอะยู
ใช
อิน
่
คือหนึ่งมันกลืนเข้าสู่ผิว แล้วประเด็นสำคัญคือความห้องอยู่มันอยู่ตรงไหนรู้ไหมเดี๋ยวจะทรงผมเห็นไหมมันก็เป็นร่างทองได้ที่รักมันไม่ได้น่าเกลียดเลยนะอันนี้บอกเลย ทาไปนี่ซึมแล้วเออขนาดขวดหนึ่งนะอิน อิน
ว่า
แล้วก็ปัดคิ้วเดี๋ยว
เอ้าซึมอยู่นะ
ซึมสิ
เลิศอยู่นะ
ก็เจ้าของแบรนด์ลองมากับตัวเนี่ย เออไม่มีโป๊ะนะครับอันนี้ไม่มีโป๊ะนะครับนี่เนี่ยครับดูก่อนนะครับ ดูก่อน
อันนี้แต่งหน้าขึ้น stage เลยนะคะ
เป็นไงล่ะ ไงล่ะกดได้ยังคะไม่ต้องกดนะกลัวครีมหมดกลัวผลิตไม่ทัน ไงล่ะแล้วประเด็นมันอยู่ที่ว่าอะไรรู้ไหมพี่เอ็น
ครับผม อีกเหรอ
อีก
โอ้ my god
ไม่ต้องแปลกใจทำไมครีมครีมเรามันเลิศ ยิ่งเวลาเหงื่อออกนะครับเห็นไหม มันจะมีครีมมันจะไม่ไหลเห็นปะ
ใครที่ชอบดราม่า
อย่ากดตะกร้าพอแล้ว พี่อินเอาตรงๆนะ ตัวเนี้ยคือมันแบบ ที่รัก เนี่ย สมมติเวลาที่รักเหงื่อออกใช่ปะแล้วถ้าครีมมันแบบมีความคงค้างอยู่ที่รักลูบๆอย่างเงี้ย ลูบๆตบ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 เข้า นางก็จะเนียนเห็นปะ
เกลี่ยได้เลย
เกลี่ยๆได้เลย แล้วหลังจากนั้นลูกค้าก็สามารถที่จะแบบ ปัดคงปัดคิ้ว เขียนคิ้วเขียนตาได้เลย อันนี้คือทาครีมไข่มุกขอบคุณมากครับกระปุกใหญ่หมด
กระปุกใหญ่หมดครับ
กระปุกใหญ่หมดแฟนคลับ ขอบคุณมากครับ เลิศจริงอะไรจริง แล้วที่รักดูนะ สามพันสี่ร้อย คน ฝั่งเนี้ยกับฝั่งนี้ทาครีมไข่มุกใช่ไหม หลายคนบอกว่าพี่อิน
ครับผม
หลายคนอยากดูแบบว่าความแตกต่างระหว่างใช้กับไม่ใช้ว่ามันจะเป็นยังไง
ได้เลย
ความแตกต่างแบบ before before แล้วก็ after สวัสดี หนึ่งพัน คนนะครับ เอ้ย สวัสดี สามพัน คนดูนะ เอาฝั่งไหน เอาฝั่งไหน
เริ่มเลยครับ
ดู หนึ่งเนื้อครีมมันไม่หนา มันไม่เหนอะที่รักพี่บอกอา ใส่ฟิลเตอร์ไหมจ๊ะ อาขายไม่ได้ก็ ขายไม่ได้ให้มันรู้ไป ดูจ้ะ ดูจ้ะ ทำไมครีมตัวเนี้ยมันทาแล้วมันผ่อง ดูเลยที่รัก
อันนี้ก็รีวิวเกิน
จริง พี่บอกเลยไม่มีใครมันรีวิวเกินเบอร์ขนาดนี้หรอก พี่อิน
จ๋า
ดูนะ ดู ฝั่งนี้จะเช็ดครีมไข่มุกออกนะ ฝั่งนี้จะปราศจากครีมไข่มุกเลิศ
เลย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 
ไม่ดูเอาเองที่รักไม่ไม่ชมหรอก
เราไม่เชียร์ดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าเรากลายเป็นไอ้นี่อีก
เออไม่ชมหรอก ไม่เชียร์หรอก ไม่เห็นเลิศเลยดูดิ ไม่เห็นเลิศเลยดูดิ อืม นี่ไม่ได้ทาแป้งนะพี่อินทาแต่ครีมไข่มุกนี่ ไม่เห็นเลิศเลย เลิศไหมพี่อินไม่เลิศเนาะ
เลิศมากไม่เลิศไม่เลิศ
ไม่เลิศไม่เลิศไม่ต้องกดเปลืองเปลืองตังค์เปล่าๆ
ไม่กดไม่กดเปลือง ใช่ใช่
เสียดายเวลาเปล่าๆครีมอะไรไม่ดี
จะได้จะได้มาก
ไม่ไม่ดีเลย
ไม่ไม่ไม่
ฝั่งนี้คือต่อนยอนใช้ครีมไข่มุกฝั่งนี้
ฝั่งนี้ต้องเรียกว่านี่แหละ안녕하세요หรืออีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ฝั่งนี้ทาครีมไข่มุกปึ้ง ปึ้ง เอาสิล่ะ ปึ้ง ปึ้ง
ก็ดีทั้งคู่นะ ถ้าเป็นนี้นี่ไม่ซื้อ
ได้ครับคนไหนอยากได้นะครับกดตะกร้าเลยนะครับที่รัก เก้าร้อยยี่สิบโอ้ เก้าร้อยยี่สิบห้าตะกร้าพี่อิน
โอ้ my god
เก้าร้อยยี่สิบห้าตะกร้านะครับสำหรับครีมไข่มุก
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะ
เวอร์มาก แฟนคลับอันนี้พุ่งตรงนะคนไหนได้ไปนะครับตาแตก ตัวนี้ ครีมไข่มุกพี่อินดู before
Before
before after
and after
แล้วเชื่อป้า สามพัน คนนี้ถ้าขายแป้งขายดีนะพี่อิน ขอบคุณมากครับขอบคุณมีที่คาดผมไหม เฮ้ยเราก็ลืมซื้อที่คาดผมมาแบบเป็นกระต่ายเนาะแบบจะได้ขายของแบบน่ารักน่ารัก
เออเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ไปซื้อให้
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับที่รัก
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
แล้วเวลาแบบใครได้แป้งแอเรียลตัวนี้ไป แล้วทาแป้งเข้าไปนะพี่อิน
โอ้โห จกเยอะเกิน <laughs> แต่มันกริบไง
รีวิวแบบหยาๆนี่แหละลูกค้าจะได้เห็นความจริง
ไม่จะบอกว่าที่ที่ดิวดิวรีวิวเนี้ยอันจริงๆป่ะ
เออ
อันนี้ขึ้นเวทีได้เลยนะเนี่ยอันนี้คือสปอตไลท์แบบหมอลำเลยนะ ตันตันตันตานเลยนะ ตัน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  ตาดัน
แต่ประเด็นเนี่ยคนจะซื้อแป้งแล้วเนี่ย แป้งเลิศว่าโอ้ยแป้งเลิศว่า แป้งเลิศมาก
พี่คนนี้บอกใช้ดีจริงซื้อแล้วไม่เสียดายเงินเลยค่ะออกจากบ้านหน้าบาน
จริงครีมไข่มุกอะใครกดตะกร้านะพี่บอกเลย
ทำไมไม่
ต้องไปเสียดงเสียดาย
ใช่ครับผม
พี่อินดู พี่รักดูได้ทาครีมไข่มุกแล้วก็ทาแป้งพี่ดิวหน่อยนึงอะสวย สวยเลย
สวยเลย
สวยแบบไม่โกงอะ before after
โอ้โห
แล้วดู แล้วดู จบปะ
จบครับ ขออนุญาตโกนหนวดนะครับผม
ให้ดู อะไรนะพี่เอ็น
ขออนุญาตโกนหนวดไปด้วยครับ เกินเรื่องมาก เกินเรื่องมาก
ไม่ซื้อได้ไงอ่ะ ไม่ซื้อไหวหรอแฟนคลับ ไม่ซื้อไหวหรอครับ ไม่ซื้อไหวหรอไม่แป้งเวลามันโดนน้ำหน้ามันจะฉ่ำแป้งเวลาโดนน้ำหน้ามันจะฉ่ำมาก ซับๆหน่อยแฟนคลับเนี่ย แป้งเวลาโดนน้ำหน้ามันจะฉ่ำมากแล้วเวลาที่รักอุ๊ยอินถ้าสมมติแบบว่าปัดคิ้วฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้แบบ มัสคาร่านี้ซื้อได้ที่เซเว่น ปัดคิ้วไป ปัดขนตาไป จบ ขนตาล่างด้วย อุ้ย อ่ะเอาเอาเบาๆเอาเอาแบบ นี่จบแล้ว ลูกค้าใครอยากได้นะครับบอกพี่ดิวเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณจากใจนะครับ หนึ่งพัน ตะกร้าเรียบร้อยสำหรับครีมไข่มุก ครีมไข่มุก หนึ่งพัน ตะกร้าเรียบร้อยพี่อิน
ใช่ครับ
บอกเลยนะลูกค้าอันนี้รีวิวที่จริงใจ รีวิวแบบจริงใจนะครับอ่ะแคนเซิลหน้าขอบคุณมากครับครีมไข่มุกคนไหนอยากได้กดตะกร้านะครับที่รัก
กดตะกร้าได้เลยนะคะ
เห็นไหม อินดูดิ ก็สดเลยอ่ะให้แฟนคลับดูเลยความจริง
ดีแล้วความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
ไม่หรอกบางคนน่ะใส่แต่ฟิลเตอร์จนไม่รู้ตัวจริงตัวปลอมกูอยู่ไหน
ใช่
ใส่ฟิลเตอร์จนลืมว่าเอาหน้าจริงกูอยู่ไหน ลูกค้าบางคนใส่ใส่ฟิลเตอร์จนเอา เอาตัวจริงกูอยู่ใส่สู่ แต่บางคนเป็นไหมที่รักใส่ฟิลเตอร์บางทีคนเจอตัวจริงจำไม่ได้เป็นปะ อย่างพี่ดิวเนี่ยแฟนคลับทักถูกอยู่ เพราะแฟนคลับจำได้ บางคนใส่ฟิลเตอร์นะเวลาไปเจอตัวจริงอ่ะคนจำไม่ได้ ขอบคุณมากครับ ได้ครับกดตะกร้าเลย เอฟ ซี
กดตะกร้าได้เลยนะคะ
เดี๋ยวพี่ดิวทาให้ดู อ่ะพี่อิน
จ๋า
เดี๋ยวให้พี่อิน พี่อินก็หน้าสดเลยจ้า พี่อินจ้า
ไม่กลัว
ไม่แกงหรอกไม่แกง
ไม่กลัว เพราะอะไร เพราะเราหน้าใส
ฮะ เดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยวขอเปิดแป้งอินเปิดแป้งให้ลูกค้าดี
ไปเช็คดีหน้าใสไหม
วันนี้ขายหน้าสดไปเลย
เห็นไหมล่ะเพิ่งตื่น
ขายออร์แกนิกไปเลย
หน้าสดหน้าใสเห็นไหม เนาะทุกคนเนาะ
พี่เหมยคอลลาเจนให้น้อง
แต่อาจจะดูเพิ่งรู้ดูแบบรู้เลยว่าคือเพิ่งตื่นจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> เพิ่งตื่นจริงอะนะฮะ
หน้าสดแต่ดีขนาดนี้ดูว่าเลิศนะจริง คือหน้าสดก็คือหน้าสดน้องแฟนคลับ เออหน้าสดก็คือหน้าสดอะเราจะไปโกหกทำไมอะ
ใช่
พี่มันมีที่คาดผมอยู่สีดำข้างบนอะเอามาให้น้องหน่อยอยู่ลิ้นชักละ
ได้เลยจ้า
เวลาพี่ดิวคุยกับแฟนคุยกับคุยน้องหน้ากล้องนะหลังกล้องไอ้เหี้ย
พูดอย่างนั้นไม่ได้
ล้อเล่นที่รัก อ่า ดูแป้ง ใครจะเอาแป้งกดหนึ่ง ใครจะเอาแป้งนะพี่ดิวจัดให้เลยกดหนึ่ง คนไหนจะเอาแป้งบอกเลยนะครับครีมเซรั่มน้ำหอมใช้ดีทุกตัวขอบคุณมากครับลูกค้าครีมไข่มุกใครจะเอากดนะ กดในตะกร้านะครับพี่บอกเลยนะ วันนี้ไม่ใส่ฟิลเตอร์ งดฟิลเตอร์หนึ่งวัน งดฟิลเตอร์หนึ่งวัน นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันอ่าเป็นวันที่ถ้าใครใส่ฟิลเตอร์ไลฟ์สดเนี่ย
ใส่ได้ไม่เป็นไร
ถามว่าได้ใส่ได้ใส่ได้ไม่ติดหรอก
เพราะความบันเทิงทุกคนอย่าว่ากัน
เพราะความบันเทิงโอเค เดี๋ยวขอเปิดครีมเอ้ยเปิดแป้ง
เปิดแป้ง
ที่รักดูนะแป้ง ครีมไข่มุกโอเคนะต่อไปขอเปิดแป้งแป้งมีเบอร์สอง พี่อินเอาให้ลูกค้าเลยเหรอแป้งอะ ที่รักเอาตรงๆนะคนไหนได้ไปนะครับแป้งแอเรียลตัวนี้เป็นแป้ง foundation นะครับกันน้ำคุมมันกันเหงื่อนะครับแล้วดูนะพี่ดิวจะทาแป้งให้ดู ลูกค้าอันนี้คือแป้งใช้จริงๆ ใช้แบบยาหยายาหยาเลย เตรียมตัวนะครับ แป้งพี่อิน เอียน
Oh my god
อย่าซื้อเยอะนะ เสียดายตังค์
แป้งมันจะติดหน้าเหรอดิวเพราะดิวลบด้วย cleansing เลยดิวว่าทาแป้ง
ก็ทาให้ดูไปเลยอ่ะ
ฉีกทุกกฎ
อินเปิดโน้ตบุ๊กยัง อุ้ยแป้งแบบเลิศมากเลยอ่ะปกปิดแต่บางเบาอ่ะ ตัวเนี้ย คนไหนอยากได้แป้งรอวันหลังรีวิวไว้ก่อนไม่ขาย รีวิวไว้ก่อน
และ ชอบตรงนี้นะฮะ
รีวิวไว้ก่อนไม่ร้อนตังค์ เพราะว่าวันนี้ได้ค่าก๋วยเตี๋ยวแล้ว เลิศอุ้ยแป้งเลิศมากเลยอ่ะ แป้งเลิศหนา เนี่ยแป้ง คือทาลวกๆให้ เอฟ ซี ดูนะครับแป้ง นี่พี่เอ็นดูดิ
เลิศมากเนียนกริบครับ
จริงๆใช้ cleansing แล้วทาแป้งทับไม่ได้เพราะว่าแป้งมันจะไม่ค่อยติดหน้า ไม่ต้องอวยที่รักจบ เห็นไหม เห็นปะ
เห็นครับ
คือแป้งมันจะแบบว่าไม่ได้แบบ เนื้อไม่ได้แบบหนักมากอะไรเงี้ยคือจะเป็นแบบ feel แบบ skin skin ผิวอะไรเงี้ยคนไหนอยากได้นะครับกดตะกร้าเลย
เตรียมตัวนะครับ
แป้งนะครับที่รักกดตะกร้าเลย